ระดับต่างๆก็มีเช่นกันกิ๊บติดผมนะคะสร้อยคอส่วนลดมูลค่าหนึ่งร้อยบาทได้เลยค่ะ
รสนวลบรรทัดทองรสนวลนะ อันนี้อร่อยขนมต้มรสนวลอ่ะเพื่อนๆ สองชิ้นหนึ่งร้อย อันนี้แปลก มีกะทิน้อยๆอยู่ตรงกลางนะเพื่อนๆ นี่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 ไฮไลท์อยู่นี่ค่ะลุงใจไข่ปิ้งเนี่ยร้านน่ารักน่ารักอ่ะ มาอยู่ตรงทางเข้าทางแรกที่ติดกับไอ้นี่เลยนะคะ ติดกับแอมพาร์คอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว งานเสื้อผ้ารีเมคนะคะ เราจะมีทางด้านของงานยีนนะคะที่เป็นงานรีเมคด้วยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระโปรงอ่าแม็กซี่นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ผ้าเช็ดหน้าต่างๆสามสิบเก้าบาทสามผืนร้อยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริชพาเพื่อนๆมาที่บรรทัดทองค่ะ ตรงนี้นะคะคือจุฬาซอยห้า สวนหลวงสแควร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวงานกันค่ะ อร่อยนะคะ อร่อย อร่อยสองนะคะ คืองานนี้เขามาจัดที่นี่ค่ะ เป็นเหมือนถนนคนเดินนะคะ ปิดถนนทั้งถนนเลย ตรงนี้เป็นซอยห้านะคะ ซอยตรงๆ มีแผนที่เดี๋ยวให้ดูแผนที่ค่ะ อร่อยคูณสองนะคะ เนี่ยเรากำลังอยู่ตรงจุฬาซอยห้าแดงๆนี่นะคะ เส้นเนี้ยแล้วก็จุดที่มีถนนขวางอยู่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นจุฬาสิบสองค่ะทางนี้จะออกเส้นถนนบรรทัดทองได้นะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะพาออกค่ะ ไปดูบรรยากาศถนนบรรทัดทองตอนกลางคืนกัน วันนี้ที่ริทมานะ เป็นวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เวลาตอนนี้นะคะ ก็แดดร่มลมตกนะคะ หกโมงยี่สิบสี่นาที ทางเส้นนี้นะคะ ถ้าเราตรงออกไปเนี่ยจะออกมาบนคลองค่ะ เราจะต้องข้ามแล้ว เดินตรงไปทางสวนหลวงสแควร์นะคะ
แล้วก็ทางด้านของเชิ้ตด้วยนะคะงานนี้ค่ะนะคะต่อมาจะเป็นทางด้านของ
ตึกสวยๆเพื่อนๆ บรรยากาศดีๆนะคะ แต่อากาศโคตรร้อนเลย
นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านของแม็กซี่นะคะ
เนี่ยมีของกินนะ ปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงนี้
Mix and match ได้เลยนะคะเป็นแนวแบบเป็น
เข้างานค่ะ
mix match ได้เลย
ทางตรงนี้นะคะ จะเป็นพวกเสื้อผ้าอาหารเนี่ยจะยาวๆอยู่ทางนู้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินไปเรื่อยๆนะคะ
เสื้อ crop เชิ้ต crop นะคะเสื้ออ่า เน็กไทร้อยเดียวนะคะ แล้วก็ทางด้านของเสื้อผู้หญิงนะคะแนว
เอาฝั่งไหนดี
วาย ทู เค ก็มีเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะลูกค้าซื้อของครบห้าร้อยอย่าลืมบอกให้ไปเอาของรางวัลด้วยนะ
มันยาวมากอะค่ะลิศ ไม่แน่ใจว่าจะเดินวนกลับมาได้อีกรอบไหมนะ
ขอบคุณมากค่ะนะคะลูกค้าซื้อของภายในงานของเราครบห้าร้อยบาท
เอาเป็นว่าคร่าวๆนะคะ
อย่าลืมไปรับคูปองค้างานอ่าร้านจะไฮไฮค่ะไฮไฮไฮ งานเสื้อผ้ารีเมคนะคะ เราจะมีทางด้านของงานยีนนะคะที่เป็นงานรีเมคด้วยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระโปรงอ่าแม็กซี่นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เอี้ยมค่ะ เอี้ยมกระโปรงนะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านของเอี้ยมกางเกงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมไปถึงทางด้านของชุดเดรสนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ งานกางเกงยีนค่ะ ยีนสั้นยีนยาวงานเอี้ยมนะคะ เอี้ยมสั้นเอี้ยมยาว หรือว่าจะเป็นยีนกระโปรงนะคะ ผ้าแบบสีบลูยีน สียีน สียีนฟอก สีขาว สีเทาน้ำตาลนะคะ มีให้เลือกรับนะคะ สีชมพูก็มีนะหรือว่าจะเป็นทางด้านของผ้าลูกฟูกเริ่ม
ชุดกระโปรงสั้นๆนะคะ
เสื้อสายเดี่ยวนะคะ
เผื่อท่านไหนชอบ
นะคะ
ร้อยห้าสิบ
หรือจะเป็นทางด้าน
จะมีทั้งมือหนึ่งนะ แล้วก็มือสอง
เลือกรับด้วยนะคะ
ที่ลิศเคยพามาเที่ยวงานเทจำได้ไหมคะเนี่ยตรงนี้แหละ
ฟิล์มใสนะคะเต็มจอร้อยเดียวนะคะ งานคอสร้อยคอนะคะสองร้อยเก้าสิบบาท เป็นแนวแบบวินเทจ street style นะคะสองร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยเก้าสิบบาทเป็นทางด้านของกางเกงยีนนะคะ
นี่มือสอง
จะเป็นแบบสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนนะคะสามส่วนมันขนาดไหนพี่ เลยเข่าลงมาหน่อย
ตอนนั้นที่มีงานรัตนโกสินทร์น่ะเพื่อนๆฉลองกรุงรัตนโกสินทร์
สี่ส่วนห้าส่วน
ก็จะเป็นตรงข้างหน้านะคะ อยู่ตรง
รวมไปถึงทางด้านของเสื้อผ้าแนวรีเมคนะคะร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งที่ทำเป็นในส่วนของเสื้อผ้ารีเมคในการ
อุทยานร้อยปีอะค่ะ ตรงนี้มีงานอีเวนต์บ่อยๆนะคะ
เอาเสื้อบอลเนี่ยมาทำเป็นทางด้านของ crop ของผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็มีทาง crop body นะคะ ก็มีเช่นกันค่ะนะคะกางเกงยีนหมวกนะคะ แล้วก็ jewelry accessory ด้านนี้สองสีทองสีเงินนะคะแล้วก็
พาเลี้ยวออกมานิดนึงค่ะนี่บรรยากาศสวยๆอ่ะเห็นไหม
สี rose gold ด้วยนะคะสร้อยคอต่างหูจิวเวลรี่ต่างๆเริ่ม
อืมบรรทัดทองค่ะ
ชีสตูดิโอ
เพื่อนๆอยากดูแล้วใช่ไหมคะว่าบรรทัดทองเนี่ยคนเยอะไหม อดใจนะ
สามผืนร้อยเดียวเลยอยู่ติดกับเวทีนะคะ
กลับเข้าไปในงานก่อนค่ะ
เวทีแสดงความสามารถ พันศีรษะเนาะเดี๋ยวนี้ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเอ่อของตกแต่งเอวบ้าง เป็นทำเป็นเข็มขัดได้บ้าง ส่วนสำหรับทางด้านของงานจูราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะจูเวลรี่ โคเช
ข้างๆนี้ก็จะเป็นพวกร้านนั่งทานนะคะ
เราตั้งใจที่จะมาแจกเพื่อกระตุ้นยอดขายกับทางด้านของถนนบรรทัดทองด้วยนะคะ
เส้นทางที่ลิศมาเนี่ยลิศมา
อย่างไรก็ดีส่งลูกค้าไปได้นะคะตอนนี้ไม่แน่ใจว่า
M อ่าลิศมา บีทีเอสค่ะบี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาตินะคะ
หนึ่งร้อยใบต่อหนึ่งวันหมดไปหรือยังนะคะเพราะว่า
แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามา ก็นั่งมาสามสิบ บาทค่ะไม่ไกลค่ะแป๊บเดียวนั่ง
เราเริ่มแจกกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะคะเราให้สิทธิ์เพียงแค่หนึ่งร้อยใบเท่านั้นนะคะและเดี๋ยวหมดจากหนึ่งร้อยใบนี้สอยดาวเหมือนเดิมค่ะนะคะ
นั่งมาแป๊บเดียวจริงๆนะคะ หรือว่าจะเดินก็ได้แต่ว่าลิศว่าเดินไปเดินมันจะไกลไปนิดนึง
ต่อมาค่ะเป็นทางด้านของ Hug and Kiss ค่ะ ร้านนี้จะเป็นทางด้านของผ้าพันคอสร้อยคอสับ ผ้าพันคอ ผ้าพันอกนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าต่างๆ สามสิบเก้า บาท สามผืนร้อยนะคะ งานจิวเวลรี่ ใช่ค่ะ ลูกค้าแค่ถือของไปไม่ต้องมีใบเสร็จได้เลยค่ะ ลูกค้าถือของไปได้เลยนะ บอกเอ่อบอกทางด้านของพี่ๆร้านค้าค่ะ
เป้าหมายคือร้านของกิน
แต่เลทร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทางด้านของเสื้อผ้าหรือว่าโชคคอน้องหมาน้องแมวนะคะ พี่หวัดดีจ้ะเสื้อผ้าน้องหมาน้องแมวโชคคอน้องหมาน้องแมวค่ะนะคะแล้วก็มีทางด้านของ
ท่านไหนชอบยีนนะคะ
accessory สำหรับ
โอ้ น่ารักห้าสิบบาท
ลูกๆนะคะของท่านด้วยนะคะร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะนะคะร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็ทางด้านของงาน ตุ๊กตานะคะสวัสดีค่ะตัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะนะคะเป็นตุ๊กตานะคะตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะอย่างเช่นหมีภูก็ร้อยมีอะไรอีกนะคะที่ที่แบบเมื่อวานนี้โชว์น้องอีฟน่ารักมากเลย ไปแล้วแน่เลยนี่ตัวตัวนี่ตัวนี้น่ารัก
เดี๋ยวเราจะข้ามแล้วนะคะอีกเฟสหนึ่งเป็นของกิน
หมาบูร้อยเดียวนะคะ
ของกินเนี่ยลิศจะเดินไปทั้งไปและกลับเลยค่ะ
นี่โปเกมอนหนึ่งร้อยบาท
นี่ แอบดูตรงนี้หน่อยนะจ๊ะ
ทำยังไงให้ลูกค้าเห็นชัดๆเห็นโค้ดอะไรลูก
banthat thong โอ้โหพระอาทิตย์กำลังจะตก
เนี่ยตัวนี้น่ารักนะตาสะสมหายากก็มีเช่นกันนะคะ มีเท็ดดี้นะคะ
สวย
เขาเรียกว่าอะไรนะคะโยดานะคะพี่ก็มีของสะสม
มีศิลปินด้วยนะ มีคอนเสิร์ตด้วยอ้าวข้ามได้แล้ว
มีให้เลือกได้เลยจ๋าเอาไปห้าตัวห้าร้อยคุณแม่บอกว่าเดินข้ามถนนค่ะ
อืม หอมมากๆเลย
ถนนไปใช่ถือแค่ของของเราเดินข้ามถนนของลูกค้าได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ปลาหมึกค่ะ เฮง
หนึ่งร้อย
ลุงเฮงกับป้าใจดีนะคะ
ขอบคุณมากค่ะจริงๆกิจกรรมนี้อยากจะกระตุ้นยอดขายให้
เดี๋ยวเอาเป้มาไว้ข้างหน้าก่อน
ของถนนบรรทัดทองด้วยเข็มนะคะ
อันนี้ดาดายาค่ะ
ก็เป็นร้านที่เป็นรีสอร์ทที่เช่าพื้นที่ภายในถนนบรรทัดทองนะคะแล้วก็
โอปัญญากิอะไรเนี่ย
สี่ที่ที่ใช้ไม่ได้ที่แรกก็คือ
อันนี้จะหมดแล้วอ่ะกุ้ง
ถนนจุฬาซอยห้างานอร่อยทั้งเส้นตรงนี้ใช้ส่วนลดหนึ่งร้อยไม่ได้นะคะ
แก้มใสเปาจี ฉ่ำนะคะ ร้านนี้ข้าวแตน
ที่ที่สองนะคะนั่นก็คือสเตเดียมวันใช้ไม่ได้ค่ะที่ที่สามนะคะใช้ไม่ได้ที่ที่สี่ก็คือแอมบาร์ใช้ไม่ได้
ลุงยาวนะคะหอยทอด
ส่วนที่อื่นระดับต่างๆก็มีเช่นกันกิ๊บติดผมนะคะสร้อยคอกำไรข้อมือ สวัสดีจ้ะแม่สวัสดีจ้า
หอยเต็มเต็ม
แวะมาเดินโซนนี้ ร้าน
โห พิธีกรหายใจไม่ทันเลยนะคะ ร้อนเพื่อนๆ พูดตลอดเวลามันเหนื่อย อ่า เอกอร่อยค่ะ พี่เอกชัยศรีวิชัยนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ข้างๆ ข้างๆเป็นร้านน่ารักมากอ่ะ แมว หมาเหรอ น่ารักจังเลย
ของน้องหมาน้องแมวกันบ้างนะคะเป็นทางด้านของเสื้อผ้านะคะ
ชิบะเพื่อนๆหมา
ทางด้านของครอบคอนะคะแล้วก็ของตกแต่งต่างๆนะคะ accessory สำหรับทางด้านของ
เดี๋ยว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 จะออกไปไหน ถ่ายงานให้เสร็จก่อน หมาชิบะค่ะนั่นน่ะ
น้องหมาน้องแมวนะคะเริ่มต้นก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสองร้อยกว่าบาทนะคะค่ะ
โอ้ย น่ารักจัง เอาทำงานก่อนค่ะ
ร้านร็อกคาเฟ่ค่ะเราจะมีทางด้านของนาฬิกานะคะทั้งหน้าปัดกลมหน้าปัดเหลี่ยมนะคะเป็นแบบทางด้านของเข็มดิจิตอลอ่าเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็ทางด้านของ
หอมมากเลย เครื่องแกงใต้นะคะ
เข็มก็มีนะคะก็มีให้เลือกเยอะเนาะ
ลิปอายสันนอก
นะคะแล้วก็ สายนั่นเองนะคะทะเลนะคะแต่สองร้อย
อีบรรยากาศอะไรเอ่ย มีฝนไหมเนาะ
บาทนะคะ
ลมเย็นๆน่ะเพื่อนๆ ลิดามาติดฝนอยู่ที่นี่รอบหนึ่งแล้วนะเมื่อตอนนั้นน่ะ
แบบด้วย
ข้าวหลามค่ะ ข้าวหลามช็อต สูตรยายไฮแปดสิบปีนะคะ อุ้ยท็อปเบอร์รี่มา นี่นี่ พามาเดินเที่ยวนะคะ ตอนช่วงเย็นๆ ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะ อ่า สามสี่วันนี้ก็มาเที่ยวกันได้ค่ะ มาเดินเล่นบรรทัดทองด้านรอบนอกด้วยก็ได้นะคะ
จิตตาหางไปหมดเลยค่ะก็เลยไม่ค่อยจะทราบอะไรมากมายนะคะแว่นตาของเราก็จะมีตั้งแต่ราคาสองร้อยนะคะสองร้อยนี่จะเป็นแบบเลนเลนใสใช่ไหมคะตัดแสงนะคะกรองแสงนะคะแล้วก็ใส
นี่ ทอดมัน อันนี้ผึ้งชุ้น
พอใส่ออกแดดปุ๊บมันก็จะเป็นกันแดดเป็นเปลี่ยนสีนะคะอ่าแบบสามร้อยห้าสิบนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแบบอ่าแว่นแว่นอ่ากันแดดนะคะแว่นกันแดดก็จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบแต่แบบลายสวยมากเลยเนาะขอบคุณมากค่ะพี่ขาขอบคุณมากเลยค่ะ
ไส้กรอกอีสาน
พยายามเต็มที่ <laughs> พี่ขาเราก็ฝากด้วยเผื่อลูกค้าร้านพี่ซื้อของอย่าลืมให้ลูกค้าไปเอาคูปองส่วนลดนะ
ไข่ปลาหมึกทอด
มีคูปองส่วนลดทุกวันวันละหนึ่งร้อยบาท เออไม่ใช่ขออภัยคูปองส่วนลดหนึ่งร้อยบาทจะมีวันละหนึ่งร้อยใบเริ่มแจกกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะถ้าเกิดหมดปุ๊บก็จะมาสอยดาวค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ทางด้านของกางเกงยีนนะคะทั้งขาสั้นขายาวสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนนะคะขากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขากระดิ่งนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านของเสื้อเชิ้ต
โอ้ยใจดีกรอบแก้ว ร้านถั่วอร่อยค่ะใจดีกรอบแก้ว อ่าเนี่ยงาขี้ม่อนอร่อยมากเพื่อนๆ
holiday shirt แจ็คเก็ตเสื้อยีนนะคะกระเป๋าผ้านะคะ
จะมีผสมงาขาวงาดำ
มีให้เลือกรับนะคะเป็นงานแบบมือสองต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านของ
งาขี้ม่อนนะคะ เขา
Jewelry Accessory นะคะ
เขามาทอดกันใหม่ๆเลยนี่ ใหม่จริงร้านนี้อร่อยค่ะ
ทางด้านของแว่นตาอันนี้ก็มีเช่นกันนะคะแล้วก็ทางด้านของเสื้อแจ็คเก็ตนะคะเสื้อกั๊กเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อทีเชิ้ตนะคะลูกค้า
ตัวร้านเขาจะอยู่เอ่อ วัดนี่นะคะ วัดดอนหวายอ่ะ ที่ลิศพาไปอะนะคะแล้วก็มีออกงานอีเวนต์ต่างๆแตงโมค่ะ
สองร้อยบาทด้านนู้นกระโปรง
แตงโม
ก็มีนะคะเสื้อนะคะเป็นแบบเสื้ออ่า
แตงโมปลอดสารนะคะ
เสื้อเชิ้ตยีนนะคะสีดำสีขาวสียีนแปดสิบบาทสองตัวร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ทองม้วนคุณรัชนก
แนวโอมันนี่นะคะก็มีเช่นกันนะคะเป็นแบบทางด้านของเสื้อเสื้อกั๊กนะคะใส่กับกางเกง
คนเดินเยอะนะนี่ กำลังดีเลยค่ะไม่ถึงกับเบียดมาก
กระบอกนะคะกระบอกเล็กนะคะแล้วก็มีทางด้านของ
ให้ดูข้างๆอุ้ยมีเค้กเนี่ย
ทีหนึ่งของผู้ชายแล้วก็ใส่ทางด้านของ
ชีสเค้ก
รวมไปถึงทางด้านของ
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเบี่ยงประเด็นไปทางนู้น
นี่มือหนึ่งนะ
ลูกชิ้นเต๋าหมูหมูนะคะ เต๋าลุยสวน ลูกชิ้นหมูค่ะ
ขาสั้นนะคะแล้วก็เสื้อเชิ้ตนะคะ
นั่นถั่วเทพก็มานะคะ ถั่วเทพนี่ เฮ้ย ลูกเรือลิ้นหมดพอดีเลย
สีอเมริกันสีเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อย
กินอะไรไม่เป็นแล้วนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรโรยข้าวก็เอาไว้เนี่ย เขย่าเขย่าโรยข้าวไป เขาจะมีแบบสาหร่ายกับไม่สาหร่ายค่ะ นี่เป็นคนติดชอบกินอะไรกรอบๆ ไม่ทำไมมันร้อนๆจัง สวัสดีค่ะ
ลองมาดูกันก่อนได้นะคะแล้วก็
เดี๋ยวปักตะกร้าค่ะ ร้านนี้ขายใน Shopee ติด อ่า สามารถปักตะกร้าได้ เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากทานนะคะ ก็จะได้ กดนะคะ สั่งได้ใน Shopee ลิศก็จะได้ค่าขนมด้วย ร้อยเดียวใช่ไหมคะ ไม่ใส่จ้ะ มีงาขี้ม่อนด้วย งาขี้ม่อนกินดีนะ มีโอเมก้าสาม มีอะไรเนี่ยรีบไป search ดูนะคะ แล้วก็ข้าวโพดเนี่ยเขาก็ขายดีค่ะ ข้าวโพดดอยนะคะ ถั่วลายเสืออะไรพวกเนี้ย โอ้พีแคน จริงๆอยากกินพีแคนมากเลย พีแคนถุงเล็กเท่าไหร่อ่ะ ถุงเล็กร้อยห้าสิบ ถุงใหญ่ ถุงใหญ่สองร้อยแปดสิบ พี่เคยทานแล้ว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้ลิเกินงบ แล้วก็นี่ค่ะ มีเม็ดบัวนะคะ เม็ดบัวธรรมชาติ วันนี้เอาอันนี้ก่อนค่ะ เอา เอาลูกเดียวดีกว่า เอาไปโรยข้าวกินก่อน อันนี้ขนมครกก็มี ข้าวเกรียบในเกาะนะคะ เนี่ยเขายกอีเวนต์ในห้างอะมาไว้ข้างนอกนี่แหละ แบบ outdoor เลย ซูชินะคะ แถมแถม แถมแถมฝั่งขวางนิดนึง วันนี้ไม้กันสั่นทำไมมันเอียงเอียงเบี้ยวเบี้ยว
ค่ะสามร้อยเก้าสิบบาททั้งร้านค่ะ แล้วก็ทางด้านของเสื้อผ้านะคะแนวสายหวานสายแซ่บนะคะ
ตูนอยู่อยู่ร้านนู้นเหรอเดี๋ยวพี่วนกลับมาพี่เห็นละ ตู
สองชิ้น
ตูนวิ่งมาตามแล้วเมื่อกี้พี่เห็นเห็นแล้วแต่ไม่คิดว่าเป็นร้านตูนนะมองมองอยู่
สองชิ้นสามารถ เลือกใส่ได้นะคะทั้งกระโปรงทั้งครอปทั้งเกาะอกนะคะตกแต่งได้เลย
ไปไปถ่ายก่อนก็ได้มา <laughs> น้องอยู่นี่พี่ก็ว่าไอ้เกรดพรีเมียมเกรดพรีเมียมตูนค่ะตูน เนี่ยเราเจอน้องบ่อยๆตามงานใหญ่ๆนะคะ ให้ดูความอลังเลยก็ได้ น้องวิ่งไปตาม
รับชมไหมจ๊ะ
ซูชิเกรดพรีเมียมค่ะ แวะมาได้นะคะ อยู่เนี่ยกลางๆงานเลยอ่ะ ตูนตูนพี่ไปก่อนนะ ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ไม่ทาน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจลแบบฟิล์มซิลิโคนก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับทางของเคสโทรศัพท์มือถือ
ถ้าถ้าจำลิฟต์ได้วิ่งมาเรียกได้นะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวลิฟต์อาถ่ายให้นะคะ
แล้วก็ร้านสุดท้ายของงานนี้นะคะก็จะเป็นทางด้านของงานเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะแม็กซี่นะคะกระโปรงสั้นกระโปรงยาวนะคะสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ
น้องเนี่ย ตูนตูนพี่ไม่ทานลูก โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ โรตีมาเลเคบับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณห้าโมงนะคะจนตอนนี้เนี่ยประมาณหกโมงสี่สิบห้าแล้วนะคะคูปองหนึ่งร้อยบาทของเราทีมงานตอนนี้
เคบับ อ่าข้าวเกรียบว่าว ลูกชิ้นนะคะหมี่คุก
หมดไปเท่าไหร่แล้วคะ ยังมีอยู่ไหมคูปอง
น้องกลัวหิวนะคะอาหารญี่ปุ่นกินไม่ค่อยเป็น
คูปองแฟชั่นนะคะส่งเข็นนะคะรถเข็นแผงลอยอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็ทางด้านของภายในงานของเราทั้งหมดนะคะที่เป็นโซนถนนคนเดิน
ไก่ย่างสำริดค่ะนี่ โอ้โห ฉ่ำๆเมื่อกี้น้องเขาราดลงไปนะ
จุฬาซอยห้าตรงนี้ใช้ไม่ได้นะ ทางด้านของสเตเดียมนะคะอาหารนะคะในโซ นอาหารนะคะหรือว่าซื้อ
มีร้านไก่ย่างขายดีอ่ะ
ส่วนลดมูลค่า หนึ่งร้อย บาทได้เลยค่ะ Five right here. This event we have around four day that and today that is the second day. So if you spend money from this event or this market, we have two zone, fashion zone and uh, food zone.
อันนี้เป็น ไข่นะคะไข่ปลา ทอด ทะเลน้อยค่ะ อย่าใกล้มากนะ น้ำมันกระเด็น
If you spend money for one hundred baht, they can come over here.
อ่า ไข่ปลาทอด ของเด็ดจังหวัดพัทลุงนะ
There is information booth that is near the road right here.
คะอร่อย มันๆเค็มๆ นะคะ ใส่น้ำจิ้มอ่า
Get free uh, gift voucher one hundred baht for uh, use around the restaurant around for Banthat Thong right here.
น้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะ
Free นะคะ แล้วก็เอ่อสำหรับทางด้านของช่วงนี้เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตนำสิ่งประชาสัมพันธ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ขนมครกกรอบบ้านแม่ อุ๊ย
จะมาเจอกันใหม่ในโซนอาหารนะคะ
อันนี้แปลก
สวัสดีค่ะ
มีกะทิน้อยๆอยู่ตรงกลางอะเพื่อนๆ สมัยนี้แบบว่า ทำอะไรให้แปลกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะดึงดูดความสนใจนะคะ สมูทตี้เยลลี่เคียวโฮ รสนวลบรรทัดทอง รสนวลนะ อันนี้อร่อยขนมต้มรสนวลอ่ะเพื่อนๆ คนเยอะอยู่นะ ลิศไม่ไม่อยากเอาซูชิน้องอ่ะ เพราะว่าลิศกินไม่ค่อยเป็นนะคะ ซูชิเนี่ย ในชีวิตลิศอ่ะเพื่อนๆก็เห็นอยู่นะคะ ตามลิศเที่ยวอ่ะ ลิศกินอะไรไม่ไม่กี่อย่างจริงๆนะคะ เป็นยูทูบเบอร์สายรีวิวอาหารที่กินอะไรซ้ำซาก <laughs> แต่ก็พาเพื่อนๆไปได้นะ คือลิศถ่ายให้เห็นน่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็เลือกเอาเองไง เลือกกินเอาเอง ส่วนลิศอ่ะจะกินอะไร ลิศก็เลือกกินของลิศเองไง แต่ว่าถ่ายหลายๆอย่างอ่ะ ให้เพื่อนๆดู ทุเรียนไม่กินก็ยังถ่ายได้นะ อะไรไม่กินก็ถ่ายได้เนื้อเนื้ออะ เพราะว่าเราไม่กินคนอื่นเขากินใช่ไหม ลิศก็ถ่ายเผื่อๆ หาบนะคะ หาบมาอยู่ที่นี่ด้วย ขนมเจ้าดังบรรทัดทอง เราจะวนกลับแล้วนะคะ ไอ้นี่เป็นลูกชิ้นหมูหันลุงลงค่ะ เวลาท่านไหนเคยทานหรือยังคะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง แต่แต่ลิศเคยทานนะคะ ของลุงลงเนี่ย เออมันจะมีหนังหมูเหมือนหมูหันจริงๆอ่ะ หมูหันแบบมันจะมีหนังแดงๆใช่ไหม จะผสมอยู่ในนั้นนะคะ ลิศว่าอร่อยนะ
อ่า จิ้มเลยหรือว่าแยก มามามาแล้ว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  สองไม้ครับ ได้เดี๋ยวตอบ
น้ำจิ้มอร่อยด้วย ลองได้ค่ะ อันนี้เคยกินแล้วนะ โอ้ อันนี้ลุง นี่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 ไฮไลท์อยู่นี่ค่ะ ลุงใจไข่ปิ้งเนี่ย ร้านน่ารักน่ารักอ่ะ มาอยู่ตรงทางเข้าทางแรกที่ติดกับไอ้นี่เลยนะคะ ติดกับแอมพาร์คอ่ะ แต่เข้าไม่ได้ค่ะ เออแอมพาร์คอยู่นี่ แล้วก็อุทยานร้อยปีจุฬานะคะ เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะเพื่อนๆ ไม่นะ <laughs> ยังเดินไม่ครบเลยอีกฝั่งหนึ่ง ถนนข้างนอกก็ยังไม่ได้พาไปเดินเลย ถ้า ถ้าไม่ทันนะ พี่ๆ ถนนข้างนอกเนี่ยต้องมาวันอื่น เอาชีวิตตัวเองก่อนนะคะ นี่ อันนี้เป็นห่อหมก อย่าตกเด้อ ขี้เกียจติดอยู่ในแอมปาร์ค โอ้ กับข้าว งาน งาน outdoor แบบเนี้ย ถ้าฝนตกนี่ร้านก็เปียกค่ะเพื่อนๆนะ เป็นอะไรที่น่าเห็นใจมากๆ พอจัดข้างในแบบว่าในห้างเลยอ่ะ บางทีมันก็ไม่ค่อยได้บรรยากาศเท่าไหร่
แต่ที่ใช้ไม่ได้ก็คือร้านที่เป็นของเราถือว่าเป็นแผงลอยก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ
ตายแล้วอีฉันยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยค่ะ
ส่วนลดกันก่อนได้เลยขอบคุณมากค่ะ
ฝนจะลงหัวแล้ว เมื่อเช้าออกไปแล้วรอบนึงนะ ซื้อของกินกลับบ้านไปแล้วรอบนึง ตัดคลิปเสร็จนะคะ สโลสเลง่วงๆนอนนะคะ ว่าจะ ว่าจะอยู่บ้านสองจิตสองใจแหละ ง่วงมากๆก็เลย เอ้ย ออกดีกว่านะ แก้ง่วง ออกมาจะได้ไม่ง่วง แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว เป้ลิสนี่มันหนักนะ นี่น่ากินไหม อันนี้ลาสัญญาค่ะ เออ ร้านตูนเนี่ยจะมีเพลงดังๆอยู่ ฮะ ยังเดินนะ ยังมีคนเดิน ยังมีคนซื้อนะตูน น้องถามว่าเคยมาไหม อย่างเงี้ยคนแน่นไหม คนเยอะอยู่นะ อย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ เนี่ยค่ะ บรรยากาศอย่างเงี้ย แน่นอยู่นะ แน่นแหละเรียกว่า <laughs> อย่างนี้คือเดินค่ะ คนเดิน เดินแล้วซื้อด้วย เผื่อแบบ เผื่อท่านไหนแบบอยากขายของไงคะ ลิก็ให้ดูบรรยากาศอะนะคะ ของชิ้นหนึ่งร้อย อ่า ชีสแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แป้งด้วย บุษยาขนมไทยนะคะ ยำนะคะขนมจีนแม่อัง
สวัสดีค่ะ ซื้อของครบห้าร้อยหรือยังคะมารับคูปอง ดื่มเบียร์ไปใช่ไหมคะไม่ได้นะคะ อาหารได้ค่ะพี่ครบไหม อ่ะร้อยสี่สิบแล้ว ซื้อเสื้อผ้าเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
โอ้มาแน่เลย <laughs> เพื่อนๆไม่รอดค่ะ งั้นเดี๋ยว เอ่อ ไอเนี่ย ตรงถนนบรรทัดทองต้องไว้วันอื่นแล้วเดี๋ยวจบตรงนี้นะต้องมูฟกลับก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าซื้อสินค้าครบห้าร้อยอย่าลืมมารับคูปองส่วนลดนะคะหนึ่งร้อยบาทนะ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ยังไม่มา Banthat Thong ค่ะ ประมาณนี้แล้วกันค่ะ ลิต้องมูฟแล้ว ก่อนที่ฝนจะตกแล้วกลับไม่ได้นะคะ เดินวนออกไปแค่เดินวนออกไปดูของไปเรื่อยๆนะคะลิศก็จะกลับพอดีแหละ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ